ทุกคนมีใครเคยกินก๋วยเตี๋ยวผักหวานหรือเปล่า นี่เป็นครั้งแรกที่ออยกับไอ้ฟูได้มาลองกินก๋วยเตี๋ยวผักหวานเลย แต่ว่าก่อนอื่นวันนี้ก็พาไอ้ฟูมาล้างรถกันก่อน รถคันนี้เพิ่งขี่กลับบ้านที่ต่างจังหวัดมา ลุยทั้งฝนลุยทั้งโคลน เลอะเทอะไปหมดเลย วันนี้ก็เลยต้องเอาออกมาล้างสักหน่อย แล้วค่อยไปหาอะไรกินกัน ขับมาเรื่อยๆ ก็มาสะดุดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวาน เลยลองเข้ามาชิมดูว่าจะอร่อยแค่ไหน เพราะว่าออยก็ยังไม่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวที่ไหนใส่ผักหวานเลย ที่ร้านเขาจะมีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใส่ผักหวาน มีอาหารตามสั่ง แล้วก็มีส้มตำด้วย ส้มตำก็ยังมีเมนูส้มตำผักหวาน แล้วก็มีของทานเล่นด้วยนะ วันนี้ออยก็สั่งเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูผักหวาน แล้วไอ้ฟูก็สั่งเป็นข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาว รวมถึงออยสั่งเกี๊ยวมาด้วยนะ ตอนชิมเข้าไปตอนแรกรู้สึกว่ารสชาติแปลกๆ แต่ก็อร่อยดี มีความรู้สึกว่าถ้ามีไข่มดแดงด้วยนี่จะเข้ากันเลย ราคาอาหารของที่ร้านก็ถือว่าไม่แพงเลย ก๋วยเตี๋ยวชามนี้ 50 บาท ส่วนข้าวกะเพราของไอ้ฟูก็จานละ 60 บาท บวกเพิ่มไข่ดาวไปอีก 10 บาท แล้วก็เกี๊ยวจานนี้ 30 บาท พอกินเสร็จไอ้ฟูก็อยากจะกินกาแฟต่อ เลยต้องขับรถหาร้านกาแฟ ก็มาเจอร้านเล็กๆ ร้านหนึ่ง แต่ว่าข้างในมีคนนั่งอยู่เต็มเลย เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จเราก็จะออกไปขายลอตเตอรี่กันต่อ เข้าโหมดทำงานแล้วนะ ใครอยากได้ลอตเตอรี่หรืออยากอุดหนุนเป็นกำลังใจให้ไอ้หัวฟูกับออย ก็ทักไลน์มาหาน้องได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปขายลอตเตอรี่ต่อก่อนนะทุกคน